สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ปุ๊ Boomerang Ayutthaya กันอีกแล้วนะครับวันนี้มีตัวใหม่นะครับ สิ่งใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นกึ่งกึ่งงาน DIY นะครับสำหรับคนที่อยากทำ Boomerang แต่ไม่มีแบบและไม่มีไม้นะครับ พี่ปุ๊จัดทำเป็นชุดคิทให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม้ความกว้างนะครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าเซนนะครับ ความหนาไม้สี่มิลนะครับ ในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วย ไม้อัดนะครับ พร้อมวาดแบบนะครับ แล้วก็คู่มือชุดคิทนะครับ วิธีการขัดการตะไบนะครับ ให้เน้นตรงนี้นะครับ เน้นระยะการขัดเป็นสำคัญนะครับ ความยาวขาไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ต้องอ้างอิง อ้างอิงช่วงนี้นะครับ ความยาวของการขัดนะครับ ตรงนี้เป็นสำคัญนะครับ ในหนึ่งชุดก็จะมีสองอย่างนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะครับ หรือน้องๆหนูๆต้องเตรียมต้องมีเลื่อยตะไบกระดาษทรายนะครับ แล้วก็เคลือบเงาถ้าใครอยากให้สวยๆก็เคลือบเงาได้นะครับ โอเคครับ ก็จะมีสามารถดูวิธีการทำในเพจของพี่ปุ๊หรือ YouTube ได้นะครับ วิธีการขัดตัดตะไบนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดคิทนะครับสำหรับงาน DIY สำหรับนักสร้างนะครับ พี่ปุ๊ Boomerang Ayutthaya ขอบคุณครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวไปชมคุณภาพงานที่เสร็จแล้วนะครับ ว่าจะไกลขนาดไหนนะครับ คุณภาพเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับสองขาเล็กงานไม้ความหนาสี่มิลนะครับ ลายเฉพาะตัวหลัง หน้าตามนี้นะครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ เน้นสะบัดข้อมือเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ ให้เกิดแรงยกนะครับ รอบนะครับ แดดชอนตาหน้ามืดเลย โรยตัวลงช้าๆในงานไม้นะครับ มันได้วิ่งออกกำลังกายคือเสน่ห์ของการเล่น Boomerang นะครับ ต้องได้วิ่งนะครับ บันครับ สุดท้าย รับสวยไหมจบครับ ปุ๊บ โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ แปดสามขาเล็กงานไม้ความหนาสี่มิลนะครับ ลายหลังหน้านะครับ คลาสสิกลายไม้ตามนี้ครับ ปุ๊บ โอเคอีกรอบนะครับ ยิงขว้างยิงมันครับ สวยงาม หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ